เทคนิคการเก่งภาษาทุกภาษา ล่าสุดนะคะพลอยไลฟ์นะ แล้วมีนักเรียนจากประเทศฝรั่งเศสมาเม้น แล้วก็เขียนประโยคนี้ค่ะพลอยก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร ก็เลยไป search มา และประเด็นก็คืออยากรู้จังเลยอะว่าเขาอ่านยังไง ก็วางไปเลยค่ะใน Google Translate แล้วก็ฟังค่ะ โอ้โห อยากจะพูดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ใช้สื่อสารจริงเนาะ นักเรียนเอามาสื่อสารให้นะคะพลอยเก็บไปใช้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่พลอยทำก็คือเปิด speaker เออ แล้วก็ฟังนะ speaker พูดว่าอย่างนี้ค่ะ
Très belle ma maîtresse. Tu es très belle ma maîtresse.
เนี่ยพลอยฟังแบบนี้ประมาณมากกว่าสิบรอบนะคะ แล้วก็ลองออกเสียงตาม
Tu es très belle ma maîtresse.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  พอได้ไหมคะภาษาฝรั่งเศส และนี่แหละค่ะก็เป็นวิธีที่พลอยใช้จริงนะคะ ในการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ Tu es très belle ma maîtresse จริงประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่สวยมากเลยเนาะถ้าพูดได้สักหนึ่งประโยคก็ดี แต่ว่าเราจะไม่พูดได้แค่หนึ่งประโยคนะคะพลอยจะเก็บประโยคนี้ไว้ Tu es très belle ma maîtresse. Tu นะคะก็คือเรียกเธอเนาะ Tu es très เนี่ยคือ you are very นะคะก็คือเธอจุดๆมากๆเลย ตอนนี้จุดๆๆของพลอยอ่ะมีแค่คำว่า belle นะคะเพราะว่านักเรียนพิมพ์มา Tu es très belle ma maîtresse ใช่ไหมโอเค ครั้งต่อไปนะคะ ถ้าพลอยไปเจอคำอื่นๆ ที่เป็นคำบอกลักษณะ เช่นคำว่าน่ารัก น่าเบื่อ ตลก แปลก อะไรอย่างเงี้ย เป็นภาษาฝรั่งเศสพลอยก็จะเอามาใส่ข้างหลังคำว่า tu es très <laughs> แบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเรียนภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งทุกคนเอาไปใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมพิมพ์คำว่า like มาได้เลย ใต้โพสต์นี้ค่ะ Tu es très belle ma maîtresse <laughs> กว่าจะพูดได้ฟังประมาณ สามสิบ รอบ <laughs>